นี้จะมารีวิวบ้านมะปรางอีก ตอนนี้ทาสีแล้ว กำลังจะต่อสายไฟ ภายในห้องก็จะประมาณนี้
เขาจะบอกให้ซื้อสี 3 ลิตรมาเลย
ข้างในห้องจะประมาณนี้แหละ Skibidi Toilet อะไรแม่
ทำไมว่า 1,600 2 วันนะ เอ้า เมื่อวานนี้
ห้องน้ำมีน้ำไหลแล้ว อาบน้ำได้ ห้องน้ำทาสีแล้ว
เข้าไปได้
ไม่รู้จัก เขาเปลี่ยนก๊อกน้ำแล้วหรือ มันไม่กลิ่นสี อุ้ย มีจิ้งจกด้วย นะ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 
เฮ้ย พอแล้ว เออ ปิด
เนี่ย เปลี่ยนโป่งครงคงเคียงไม่มี ถังน้ำแล้วด้วย
โอมใช้งานอยู่ในขณะนี้
เพราะว่าอยู่ในนี้ก็มีอยู่ 600 อย่าง
ขอจบแต่เพียงเท่านี้